สวัสดีป๋าต่ายนะครับ ศักดิ์เจริญการช่างนะครับ วันนี้มาดูเถ้าแก่ทำอะไรนะครับเนี่ย แอบอู้ครับแอบอู้ ดูเถ้าแก่ แปลงนี้สี่สิบไร่ครับ ดู ดูความยาวของแปลง สะใจครับสะใจ ปีนี้ต้องบอกเลยว่า งานมันสะดุดไปหมดเลยครับทุก ทุกคันเลยทุกคนบ่นเลย งานเป็นอะไรไม่รู้มันมันสะดุดมันไม่ต่อเนื่อง ทั้งราคาหยุดเพราะราคาข้าวโพด หยุดเพราะเอ่อพ่อค้าไม่กล้าซื้อราคามันลงแบบต่อเนื่อง เหมือนมันสต็อกไว้ไม่ได้นะกักไว้วันราคาลงวันต่อวัน แล้วก็ฟ้าฝน ไม่เป็นใจ อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน มันก็ต้องเกี่ยวพร้อมกันนะครับข้าวโพดมันก็อายุเท่ากันนะ ใครรู้สาเหตุที่แท้จริงของราคาข้าวโพดที่มันลงครับ เอ่อลูกพี่ใหญ่เราบอกว่าลูกพี่ใหญ่เราบอกว่า เอ่อเนื่องจาก ชาวเกษตรกร ชาวชาวไร่ข้าวโพด เก็บเกี่ยวพร้อมกันทำให้เอ่อ การอบ การอบการตาก ทำไม่ทันครับ เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเขาว่าอย่างนี้ใช่หรือเปล่า มันเลยทำให้ราคาร่วง ราคาไม่ดี ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวข้าวโพดนำเข้านะมันไม่เกี่ยวข้าวโพดขาดตลาด ข้าวโพดขาดตลาดแต่ว่า ราคาไม่ดี <laughs> เขาก็บอกไปครับ เราชาวไร่ข้าวโพดเราไม่รู้จะทำอะไรครับ แม่ก็ซื้อสิบบาทซื้อห้าบาทซื้อสามบาทก็ได้ขายให้เขาครับ